รุ่นใหญ่ตัวแม่นกจริยาเคลื่อนไหวแล้วหลังใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเปิดใจนายณภัทรเรียกได้ว่าจะสิ้นสุดทางเพื่อนแล้วจริงๆเมื่อใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนักแสดงชื่อดังได้ประกาศเปิดใจให้นายณภัทรลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของแม่หมูพิมพกาอย่างเต็มที่ส่วนสถานะตอนนี้ถือว่าพัฒนาไปอีกสเต็ปหนึ่งแล้วโดยสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนกนั้นได้กล่าวว่ารู้สึกว่าเขาเข้ามามากขึ้นเขาเป็นคนน่ารักรู้สึกดีเป็นความรู้สึกที่พิเศษตอนแรกก็ตกใจก็เขินเรื่องจะให้เขาจีบไหมขอบอกเขาเองถามว่าเฟิร์นเปิดใจให้นายไหมอ่ะฮะค่ะใบไม่ได้กดดันมันเป็นเรื่องที่ดีอยากค่อยๆรู้จักกันไปค่อยเป็นค่อยไปมันเพิ่งเริ่มเป็นก้าวแรกมันเป็นสเต็ปที่ดีต้องบอกเลยว่าล่าสุดรุ่นใหญ่ตัวแม่อย่างนกจริยาเคลื่อนไหวกลางไอจีหลังใบเฟิร์นพิมพ์ชนกเปิดใจนายณภัทรโดยนกจริยาก็ได้เผยภาพในละครเรื่องสร้อยสบันงาพร้อมระบุข้อความว่าอือหือแม่ลงรูปละครเฉยๆ แฮชแท็กสร้อยสบันงาหลังจากนั้นเหล่าตัวแม่คนดังในวงการบันเทิงต่างเข้ามาคอมเมนต์อย่างมากมายอาทิเช่นนอยบุษกร เปิ้ลหัทยา เป็นต้นค่ะและก่อนหน้านี้นกจริยาก็เคยได้โพสต์ระบุข้อความว่าแม่หุบยิ้มไม่ได้จู่ๆก็คิดถึง แฮชแท็กสร้อยสบันงา แฮชแท็กเทียน แฮชแท็กงามทั้งนี้ก็มีชาวเน็ตมากมายเข้ามาคอมเมนต์อาทิหนูรักเขาทั้งคู่เลยค่ะแม่น่ารักเนาะลงอีกค่ะแม่ไม่ไหวตัวน้องม้วนไปหมดเลยค่ะน่ารักค่ะเชียร์คู่นี้ตลอดเลยค่ะนกสนใจคนเชียร์และเชียร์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 ด้วยค่ะเชียร์สุดใจเป็นต้นค่ะขอขอบคุณที่มาข่าวจากไทยนิวออนไลน์ค่ะหากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Daragossip ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะ